สาดีคนลอมาได้ใส่เอ er ็กนี่มาขายหนางป้าเบิร์ตอะบเออไปซื้อไว้นี่เนาะวฮะาวนเออเท่าไรเลยอูเนาะา้าเขาหบได้ใส่ันอูนี่เลยหรอนะเออหักเนาะพี่ตองมันมีเป็นปองครับเออบรยากาศบริสุทธิ์ให้ลูกเจ้าของก่ พี่น้องเลย,เเลยกลับสบายดีและสวัสดีเด้ยทางหนองโมเนาะยุกรอบนึงแล้วล่ะโดย,โดยพี่น้องเลยยที่เขาไปเยี่ยมไปยามทาง มานุ่มก่อนพี่น้องเนานะพอดีว่ามืออื่นนี่เราส่ไปอันเราส่ผูกแขนลาน,น่อยเนาะสบายดีคนรอมาได้ใส่เอ็ก,กนเลยมาขายเห็ดนางฟ้าเนะบิร์ตจะบอมันไหรมีเท่านี้เลยสองของเห็ดนางฟ้าโอ,าอา้ขายถุงเท่เล่น,นนะ่ะถุงซีพันกีบโอ้ถุงซาวด้วยก็บำรรอื่นกินนี่เออขายถุงซาบดีเลยเนาะพีนงงนะ่น้อย่างเนาะ นางฟ้าแต่คนเห็นคนเถ่าขายคนเถ่าขายบอคนเถ่าเป็นไงนะวะคนเถ่าขายให็นนางแฝดยังงามอยู่พี่น้องไงน้องโมกี่เข่านี่แหละแล้วยังกินนะโมมีพอดีเลยเอาขคอยจะแกงกันได้นี่ยผัดบ่ผัดบ่ผัดัดผัดเทสเอาว่าผัดเนี่ยไปผักวานุ่มก่อนพี่น้องไงเนาะมื่นแล้วสี่นั่นไดรนี่เนาะวานุ่ม เพื S <S ่อนแล้วแล้วสีอันยังก็ปูแขนลาน้อยได้บืนนี่เอ้ยเอ้าขอบใจไรได้เลยดอโดอยด้วยขอบใจได้ก็ได้สาธุดอยดอยเอ้าขอบใจได้ลายเนาะอ่ะน้องโมไปกินเนาะี่น้องเลยเอ้าโมียังผ่าะไปกันเลยขอบใจบางงานในลาเด้อพอดีแล้วเอาเฮดมาขายพี่น้องกันเนาะแม่เด้อรพัดกินเด้อให้น้องโม เป็นยีราบาลน้องบัว่วาเมียนทว่าเราเคยพัดนะบ้าตามความจริงบ้าตามความจริงเด้อจะมีมอะไรบอเขาวเจ้าบอาหนึ่งเขาวเจ้าใหเฮียเอามาต้มก่อนบอเขาวเจ้านะเป็นยู่ห้องต้มแลวม้วบอจะด้บอกสุด<อ>ต้มแล้วก็ต้มแล้วก็นึ่งเอาทั้งเช็บ<อ>แล้วก็จะมีแบบกระเพราบอบางมีแบบกระเพราบางเคื่อนน้องป่าเด้อไปเด็ดเอารถ มาแล้วกระต่ายมะกกกระเทียมถิ่มลงหม้อก,กระทะหลังชั่วมีหมูหนึงนึงดีผึกลงไปบ่าเนเ่ยซอสน้ำมันหอยตดดีผงนัวนิดนึงน้ำปลาซีอิ๊วอกยแซ่บแซ่บบ่าเนเ่ยที่นอนเลยใส่ไปใส่มาบ่าแซ่บซ่องบ่าเนเ่ยเอา้าโดย พอดีว่าจะไปเยี่ยมทั้งมอญุ่มกันตรงนี้ไปลองเลยเนาะเออแล้วก็ขายสิบพันพวกกินน้องๆเนาะอันนีกระทงซิมพอจีพอจีปลาหาทุนมั่นหองบ่กเลยเหยมันจะทงซิจังมาหลอกใครเออขันขันตาเนาะแบบแบบอยู่ชิปลงแต่ขันตานี่หาเดียวมีหรือ่าหาแล้วก็มีขนมบ่บ่เทปในช่วงกลางๆครับเพราะมันหลายในช่วงอืม โดยพี่น้องเลยเนาะพอดีนั่งเคื่อนน้องมู่พี่น้องเลยพอดีจะเข้าไปเยี่ยมทางนองานะ้องตาพอดีเนาะบืนีผูกแขนหนาน้อยได้หนิเนาะโดยโอ้เพื่อนจัดเตรียม์มันยังเล็กพี่น้องเลยตอนนี้เนะาะจะว่าขาเป็ดหาสิบตัวเพวื่อนจ้ะแต่เอาซะคิดทางหลา,งายเนี่ยไปอันหาเพื่อนก่อนเนาะไปเยี่ยมไปยามน้องเพื่อนก่อนพี่น้อนกัยสบายใีน้องมู่เด้อโอ้วก็โอ้เนาะพี่น้องเลย เป็นสารออกโมกะเนาะพี่เด็ก่อเอรเรียบร้อยบมดเลยพี่น้องค่ะฮ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาทางน้องเพกคนก่อนพี่น้องเพคนเตรียมพร้อมาอย่างเนี้ยปืนเนาะพี่น,อน,น้องเนาะอ่ามืนดีมากอยู่พี่น้องเนาะเรื่งมานะแต่ว่าเราจะมาทานทรงเศร้าหรือโบนี่อันนี้ก็บโบนาปากเด้อพี่น้องเด้อเนาะจะมาทรงสยวยๆกับปบาก กันพี่น้องเอああ้ยเนอะฮ่าจวาบายดีสบายดีเด <st> anyway. <the> ้อเนาะเห็นอย่างอยู่ดิเนาะกำลังนึ่งข้าวนึ่งข้าวกินเที่ยงองนิโบเพราะหนึ่งวันหนึ่งข้าวเตรียมเบออื่นนะโคดร้อนเนาะพี่น้องไปฮ่าจ้า Lang ninh cao, phi lang, ghê nó ninh cao ghê ngâm ngang, ghê nó dumb kop tôm kop mh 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 เออไคซื้ออู๋วะไอ้เนาะฮะเออเท่า์ไร่เรียกอู๋เนาะฮั่นหรือบุได้ใส่ฮันอู๋นี่เลยเหรอเนาะเออหักเนาะพี่น้องมันมีเป็นปองครับเออโมยากกบุได้ซื้อให้ลูกเจ้าของก่อนพี่น้องเลยเนาะซื้อให้นั่งเล็บเตอร์คิดนอนก่อนโมยาบกให้นอนอู๋โยกเง็กเง็กเง็กนอนตื่นไหม เออคักๆๆๆคๆกันเนาะอู้เนามกเกินแสนนึงเนาะประมาณนี้หละใเบ่งเลโอ้พอลูกนอนดองเลเมื่อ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 โอ้สบายดีเด้อมนมเด้อเนาะเรากำลังเอาลูกกินนมทดงนเนาะยังกินนมเต้าอยู่บ่เนาะนมเต้ากินนมอืม พอพอกินนมแม่น้ำดีเนาะโอ้ยมอดของคนนี่บม่นมดใช่แม่นมดอมดบว่าจะกินหน่อยปะนั้นไลเตอบเออมกันินหน่อยเกินกินหน่อยไงเนาะไลาเป็นขอเลยนอ่ากินบวพ่อเนี่ยบัวพ่อกับพ่อฮารอกใช้อันไก่กาเตรียมพ่อแล้วบ่

อปลาเรืออเร่องน้องเด้อมันสั่งถือเนยปลานินอ้มันสังบเพลงเลยันสังได้ก,กีลายเลยเปลาทำน้องเห็้กับปุ่นเป็นนคักแล้วหดกับข้าวเป็นนี่พจะปุ่นก็ปิน่อจะเป็นพอไรเป็นไเนะไาะเะมาเซนเืกินนะเนาะลมูบ่ อาูๆพ <m ul ga> ูกแขนอ่าฮับควนน้าน้อยพี่น <baptism am ul ga> ้องเอ้ยเนาะบะอื่นมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่งเช้าน่ะทีแน่ยันที่เฮามาเฮาจะมาบ่ได้ทันเด้อสิสิเป็นซองซอยๆสิมาผูกยอดหนังให้เนาะอ่เพราะว่าคอิบ่ทัน่ะพี่น้องตอนเช้านี่ฟังเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมูคู่ก่อนเนาะหมูคู่มาตอนเช้าข่อยก็สิมาตอนเช้านําหมูั่นแหละเนาะอโดย แล้วยังกินแรงมาเนี่ยท่านได้มียังกบต้มกบอันเฮ็ดไม่น้องกินได้บ่กินบ่ได้บ่ได้บ่น,น้อางผาเนี่ไม่เป็นยังพ่นทามพ่นมาให้กิน<อ>ทามผู้เฒ่าค่ะอ๋มานมได้กินเนาะอ่า<อ>ให้น้องมานมเลยโต๊ะโต๊ะชื่อน้ำเมงเมฆานั่นหลอกน้องย่องมางาม <c oughs> น้องย่องมาหลอกเลยชื่อเขาเล่าชื่อเรกพี่น้องเลยเฮ้ยไอ้ก็ล้อเราอ่ะย่องมาไล่เรื่อยๆอยนะให้กับผู้ชื่อหรอกไอ้คนล้อชื่อกัน <c oughs> เฮ็ดซอยแนวมาจ้าบะแล้วบอกว่ถุงซีพันอย่างไรเราซีซีผูกก็กินได้ปะเราหยองบอเราอยากมือกับปถามแม่น้องโมมือวบาตูนซื้อมาผ่านจ้ะเมนงโมกินบ่ได้ได้ปะอืมเั็ดเฮ็ดบดไปกินได้เฮ็ดบดน่ยกินได้บ่อ่อเฮ็ดขี้ดินเฮ็ดบดเฮ็ดขี้ดินเฮ็ดขี้ดินแล้วเฮ็ดเฮ็ดพ่อบ่เฮ็ดพ่อกินบ่ได้เฮ็ดพ่ออ่ะเฮ็ดปลืกเลยเฮ็ดปลืกไกินบ่ได้จะงอกเลย อ๋อให้ดินที่อ๋อที่อย่างงี้เองบอหือเพิ่งกับมันอะเพิ่งแค่อย่างว่า,า,าอ๋อได <c oughs> จักมือนะลูกนี่จำได้บ่ท่าปลายนะชาปลายอ่า <c oughs> ยังมอดเดือดเนาะอ๋งอ๋อยังขันหอดเดือนพี่น้องเอา้าพี่น้องมือน,นี่ ผู้แคนเนาะหลานน้อยฮับค่อนเนอนนด้อพี่น้องเด้อฮับค่อนหลานน้อยบืนเนะ<ด>เาะบืนทางน้องตดกะเพิ่นพี่น้องเนาะเิมกินหลายแล้วนมนี่เนาะอ้กินข้าวแม่นบ่ยังอ้อายกินแต่ก่อนแล้วบัดนี้เพิ่นน่ท้องเพิ่นเลยยาให้กินบ่อ๋ออนไปให้กินให้กินข้าวอ่ะ น่องแม่น่องเบิ้ลพี่นโองเห็นมันไฮพี่น้องซื้อข้าฮักฟอนพี่งดูโอ้ยซื้อมาป้อนพี่น้องกินเพิ่งไปเพิ่งไปพี่น้เห็นผึ่นอันธโทของเพิ่น้องขี้ยะแม่ลำใส่พิ่นยังน้อยอยู่พี่น้องเนาะถ้าว่าให้กินนี่ก็ถามบาดีบ่ดีเด้อแต่ว่ามันมันมันมาเสียตัวที่ขี้บอหกอี่เนี่พี่น้องเนาะว่ายังไงกันถ่ายป่วยอยากออกนะเนาะมันสีทรมานเล็กน้อยตัวนี้ แต่ว่าตามลักเนพ่นหกเดือนเนาะเิ่นกินเนาะตอนข่าวซีเรเพ่นบอกออือือา้เปยง่ะยังต้มยังต้มน้าห่อนอยู่บนหอังเลยต้มอน้ำอาบห้ลูกอ๋อกินน้ำเย็นเล้ไดกินน้ำห่อน อาอลงมาเลยลงมาแล้วเฟดไกินมะนุ่มาเฮ็ดเนี่ยงเป้เอ้าีสองถุงปาะเลบนบนน้องเจา น้องมาน่องงนะ่ายได้นะอ๋อเห็ดซนเห็ดตัวไหนเนาะโอ้เห็ดซนเห็ดตัวนี้เนาะเออเออเดี๋ยวจำเจลกินพี่น้องไรเนาะน้ำบ๊จันท์เื้อมาตอนนั้นได้เนาะซื้อมัองเรงนี่เด้อ่น้าอไะไรเนาะโอ้ มั่งนาเนี่ยในน้อยมั่งไปมั่งมาคือโมนุ่มพิได้ปั่นพี่น้องเลยมั่งนาเรื่องมั่งนาออกมากังวินเพิ่งนอนเจ็บอยู่บ้างวันไหมกังคืนงคืนบรรยากนอนประดายแบบเดิ๊บคนน่าสนิทนออแล้วก็เวินเพิ่งนอนแบบนี้ยังไม่ตื่นบัดดุให้บัดกังวินนอนบาดเจ็บเจ็บกลางคืนอ่านะ

มบุคือกันเนาะพี่ลองดีหน้อยเนาะฝ่ามือเปล่ามือหนาจิ้นกระตื้นลันมือจิ้นกรอตุ้นมือหนาฝ่าเป็นบุคือกันดีหน้อยแต่ละคนแต่ละหมาะแต่ละบอนพี่น้องหนยเนาะบางคนก็เป็นในแบบนี้บางคนก็นเป็นแบบนี้โอ้ยสร้างว่าแทบบัดเนี่ยทางน้องตาสิผูกแขนเบื่ออื่นพี่น้องไปหาผู้มาค้นละโบไปบอกวัดละโบในทีมงานเขาดิบอกแนละ้วบอกวัดละโบ บอกไปนี่ยังได้ลุงเพิ่มอ๋อลุงพิมลุงเพิ่มเจ้าก็ไ่ได้บอกอะไรหรอ่ะบอกย่าไม่ได้บบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกเจ้าแค่บอกว่าผูกเขียนวันเสาร์เจ้าไดเลยว่าบายาาเอ้ยหาผูกเขยนเด้อเจ้าไได้บอกเลยเนาะเจ้ายังไม่ได้บอกจ้ากับเพื่อนกับบอกบอกว่าบุญนะมาบอกเลยบอกน ว่าบอกว่าบุญอีกบอกว่าบุญต่ก็สาบุญบ้านก็บาลีบ้าน่ากัผูแค่ละน้อยเดิมอืนเราว่าหยอกปเช่พี่น้องเลนะผูกอื่นพี่น้องเลย้องต้นก้าเนาะต่อเสียงกัโทรเสียคนแล้ว่เสียงาจบโทรไดอเป็นอะไรมันว่าบุญสมาธิต่อไดอ๋อทางเบอร์บ่จะบเหรเพจบ จำเพือว่าละจำชื่อเพจว่าและบาเซนเออช้บอกให้นนงอ๋อบารซนก็บอกแล้วทรไปะเนอ๋อบอกตาบบีอ๋อ๋อ,อตอนี่มีมองตำนี่บลูกนะมีเป้าะมีเปาไพมาเกิด้ไพ่มาเกิดเพิ่น,น เอ้าไม่ได้หมายไม่ได้ว่าไผยกะตะกี้นะแต่เป็นเสียไปฮะยันว่าอย่ามันมีคนหมายวงในวงนี้ว่ามีแบบว่าแล้วนะคือสักลายแบบสักไข่แบบสักลายในดำดับอ่าอ่าปานไม่ได้หมายไม่ได้หมายป่ะคือแบบกูเอ็ขอ่ขาอยกับมีคือกันนะในมือปากปานถ้าทิ่เป็นปานหรือว่าขีน้องป่ะ มันม uh. ันคือรู้สึกว่ามันจะจางออกเลยตัดต้องตัดตอนนอนพุ่นเด็ดนะปัดไปเงียงเงียงไปเลยค่าตีบเข้าไปเนาะอ่าโอ้ขาดไปอู่นี่ก็เนาะเฮียงเลยปุ่นนี่ยตอนทอดน้องปุณณ์เนี่ยทอดน้องเป็นปุณณ์พี่น้องไงนี่เนาะสู่ลูกสู่อ่าน้องตอนกล้าพุ่น์ได้บ่านเลยนอนต่อเลยไม่ได้ขาดง่ายได้เนี่ โอ้เลยเช้าอีกบ้าปนมเอาติดกันรถมันยากบาเดียวรถอืมอยากบาเดียวรถเอาง่ายๆล่ะ่วดต่าจังบัอันอยากหลายเทื่อนะฮะเอาบาดเดียวแล้วเลยค่อยในคำบอตี้ว่าเมียอข่อยป่าเลยเอาอีกแล้วข่อยน,นั้นนั่นนี่ครับมันได้แบบเป็นกองท็นเดือดอืมต,ตอนได้

อิ่มแดีก็นอนิเอออยางน้แต่ตอนกลางคืนพี่นอนกันเนาะกลางว้นนี่นอนเจ็บไปสิเออบุคือกันในพี่น้องแต่ละคนเนาะงยากบ้าเออพรเดีเนี่อันนี้อืออะป้าสามีแต้าขอตกับเพื่อนรเด้จมือุ่นเจอกันเนาะพี่อน้องเลยอ่าเห็นอยู่นกินไม่ไลายเลยเดาะเเฮ็ดบ่ เอ้าลงตาไปสวกบโอ้ต oh, oh, ้มอ nice ึ <ification of cheese and offs> okay, ่งซะโอ้อึ่งเพลงเหรอวะเนาะป้าซะไปป้าก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเลยผู้เพิ่นเอา้ยงมาบัดนี้เนาะพี่น้องป้าโอเคเลยพี่น้องเลยนี่แต่บพยานสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเด้อพี่น้องเด้ขอขอบุณขอบคุณนี่หลายเบิดอคุ้มสสู่คนพี่น้องเลยพ่อพ่อก็ย้ายในคลิปนะพี่น้องเพิ่นเอาเฮ็ดเพาะมาขายพี่น้องก็ยอมยอมพี่น้องเลยราคานักพ่อเป็นแสน สองแสนผู้เนาะเอา้าพี่น้องเคยเจอกันได้คลิปหน้าคลิปนี้มียาบอบบุถือบัวจบาบังามนี่เลยกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้พอพวกเมียาในคลิปหน้าอื่นปลูกแขนล้านน้อยพี่น้องเคยรับคลิปนี้ไปก่อนขอพี่น้องสบายดีและสวัสดีด้วยพี่น้องเด้อเนาะ